ให้เฮ็ดจังใดในวันนี้ ใจของอายจังสิมองว่าดี เฮ็ดโตบ่ถือ อยากใจอีหลี ให้เป็นตำแหน่งใด ของใจ คิดว่าเป็นแฟนแต่สุดท้ายเป็นฝัน เป็นแค่คนหนึ่งที่อายเลือกไว้ ขอความชัดเจนได้บ่น้ออายขอสำนีลำบากใจ บ่ ต้องให้เป็นไผ ตอนนี้จังสิพอดีกับความสุขอาย ต้องเฮ็ดจังใดถึงสิได้ใจคำว่าหักของน้องยังบ่พอหรือใด ต้องเป็นไผจังเป็นที่พอใจแค่ยังหักอยู่แค่ยังมีความหมายหักแค่ใจหักต่อบ่ได้น้องสิยอมถอยไป บ่ฝืนดอกเด้อ ถ้าบ่ได้ใจก็สิถอยไปซะบ่ขอหักคน ที่บ่เห็นน้องเลย ต้องให้เป็นไผ ตอนนี้จังสิพอดีกับความสุขอาย ต้องเฮ็ดจังใดถึงสิได้ใจคำว่าหักของน้องยังบ่พอหรือใด ต้องเป็นไผจังเป็นที่พอใจแค่ยังหักอยู่แค่ยังมีความหมายหักแค่ใจหักต่อบ่ได้น้องสิยอมถอยไปบ่ฝืนดอกเด้อ ฝากทุกคนเข้าไปฟังด้วยนะคะในช่อง YouTube Grammy Gold Official นะคะ ต้องให้เป็นไผ ตอนนี้จังสิพอดีกับความสุขอาย ต้องเฮ็ดจังใดถึงสิได้ใจคำว่าหักของน้องยังบ่พอหรือใด ต้องเป็นไผจังเป็นที่พอใจแค่ยังหักอยู่แค่ยังมีความหมายหักแค่ใจหักต่อบ่ ได้น้องสิยอมถอยไปบ่ฝืนดอกเด้อ หากอายบ่มีใจ น้องก็สิยอม ให้ผู้อื่นหักแทน ขอบคุณจ้า ต้องให้เป็นภัยในตอนนี้นะคะผลงานเพลงใหม่ ล่าสุดนะคะถือว่าเป็นผลงานเพลงปิดอัลบั้มผู้หญิงหัวใจอีสานนะคะก็ปีกว่าๆแล้วนะคะที่ทุกคนให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะวันนี้ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งเนาะเราเพิ่งปล่อยเพลงนี้ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะทางช่อง YouTube Grammy Gold Official นะคะย้ำอีกเทื่อนึง ทำเป็นว่าช่วงวันเวลาที่ผ่านมานะคะคิดว่าคนนี้ใช่ที่สุดแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างเรารู้สึกได้ว่าคนที่อยู่ข้างๆเริ่มไม่ชัวร์ นะคะหันกลับมาหันหน้ากลับมาคุยกันเราจะได้ไม่ต้องมีคำถามว่าต้องให้เป็นไผในตอนนี้เนาะ <laughs> ได้ได้ได้มีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมันก็ไม่ไหวนะคะสำหรับคนที่เราไม่รู้เราอยู่ในสถานะไหนนะคะก็ขอให้ทุกๆคู่มีความสุขนะคะเคลียร์ใจกันได้อย่าให้มันมีเรื่องคาราคาซังอึมครึมนะคะคือจังผลงานเพลงนี้ค่ะเอาเป็นผลงานเพลงสถาพันไปแล้วนะคะก็ขอบคุณทางบ้านด้วยนะคะที่ติดตามรับชมผ่านช่องทางการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะคะเหนื่อยหรือยังขอเสียงหน่อย เออเป็นผลงานเพลงสถาพันไปแล้วขอมีจังหวะขึ้นมานิดนึงหนึ่งงานเพลงในอัลบั้มชุดเดียวกันนะคะผู้สาวสินมัดมีค่ะเอาผู้ใดจำได้ซ้อยกันดังๆอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะ นุ่งสินใส่เสื้อมากะแลงยางแล่งแตงแล่งแตงลงทง เกิบแตะเหยียบขี้ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังโตะแตะ มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาวไทยบ้านเรียบร้อยเหมาะแม่ นุ่งสินลงน้ำตีปู เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิน ผู้บ่าวใส่ยินมักบ่ บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนอละสิเฮ็ดจังใด นุ่งสิละฟ้อนอยู่นานบ่เห็นหน้าอายมองใด ตำหกมากลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสินมัดเมีย อีแม่ นุ่งสินใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแป้งแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าข่อยลาสมัยเป็นเทรนใหม่กำลังมาแรงผู้สาวนุ่งสินยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพงนุ่งสิละลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงอะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแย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 ะย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิน ผู้บ่าวใส่ยินมักบ่ บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนอละสิเฮ็ดจังใด นุ่งสิละฟ้อนอยู่นานบ่เห็นหน้าอายมองใด ตำหกมากลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสินมัดเมีย อีแม่ เอาวันนี้น้องหนามเตยไม่ได้มาด้วยใครจะแรปช่วยพี่ต่ายนะ หน้าเวทีหนามอะไรคะหนามอะไร อย่าบอกว่าหนามทุเรียนเด้อ น่ากลัวอยู่เด้ เอาป้ายโอ้ยจะไม่งามคักงามหลายละคำแพงผู้สาวแก้มแดงสินมัดมีมองมุมใดเจ้าก็สวยและดูดีแห่งใส่สินมัดมีแห่งถึกใจบ่ต้องแลนน้ำยุคนำสมัยกล้านุ่งสินมัดมีอ่อนซ่อนหลายอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเฮาไว้บ่ต้องแค่ผู้ใด นุ่งสินใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแป้งแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าข่อยลาสมัยเป็นเทรนใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสินยุคนี้เบิ่งแล้วดูดีเรียบหรูดูแพงนุ่งสินละลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงอะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแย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 ะย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิน ผู้บ่าวใส่ยินมักบ่ บ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนอละสิเฮ็ดจังใด นุ่งสินแล้วฟ้อนอยู่นานบ่เห็นหน้าอายมองใด ตำหกมากลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสินมัดเมีย อีแม่ ภูมิใจละที่ได้นุ่งสินมันอีหยังจ้า มันก็ มันฟิน เจ้าเลย
เย
ขอบคุณจ้า
้ พี่ต่ายอรทัยครับผม นี่เราเจอกันสามรอบแล้ววันนี้
ค่ะ
<laughs> อ่ะแต่เมื่อกี้คือสองเพลงก็คือน่ารักมากๆเลย
ค่ะ
เพลงใหม่เมื่อสักครู่ เพลงแรกที่เปิดไปตอนนี้คือวิวใกล้หนึ่งล้านแล้วนะ
ค่ะ ใช่
ว้าว
หมายถึงแบบอบอุ่นมาก เพราะว่าทุกคนก็คือแบบรอคอย
ฮะ นี่
นะคะ จริงๆหลายคนก็น่าจะคุ้นชินความเป็นเพลงเอกลักษณ์ของต่ายก็จะเป็นเพลงซาซา
ครับ อ่า
อกหักเสียใจเฝ้ารอคอยประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ่ะประมาณนี้ แต่ แต่เพลงนี้ก็จะมีความแบบอ่าอุ่นๆมากขึ้น
<laughs> ค่ะ
อันนี้
น่ารักน่ารัก
ใช่ครับผม
เออแต่เร็วๆนี้เราจะมีกิจกรรมปิดอัลบั้ม
อ่า
ปิดอัลบั้มผู้หญิงหัวใจอีสานนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาส่งข่าวแฟนๆของต่ายแฟนๆอัลบั้มผู้หญิงหัวใจอีสานนะคะ
ครับผม อ่า
ว่าจะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ที่ไหนอย่างไร
ครับ อ่า
นะคะเราใกล้จะได้ข้อสรุปกันแล้ว
นี่แล้วก็ผลงานต่างๆ
ใช่ค่ะ
ก็ติดตามได้ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ยังไงบ้างครับพี่ต่าย
ค่ะ ก็หลักๆเลยถ้าเป็นผลงานเพลงก็ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official นะคะ ก็จะมีผลงานเพลงออกมา แต่ว่าถ้าเป็นแพลตฟอร์มอย่างเช่นแฟนเพจต่ายอรทัย อินสตาแกรมต่ายอรทัยสองเจ็ดนะคะ หรือว่า TikTok ต่ายอรทัย Official อันนี้ทุกคนสามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งผลงานที่เราโพสต์ส่งข่าวทุกคน มีงานจ้างที่ไหนอะไรยังไง ทุกคนก็จะได้เตรียมตัวไปเจอกันได้ในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศไทย แล้วก็รวมถึงงานต่างๆ
ครับ
แล้วก็จะโพสต์รวมถึงไลฟ์สไตล์ชีวิต เออ วันนี้ตื่นกินกาแฟหรือยังหรืออะไรก็ตาม
อ่า
ก็จะผ่านแพลตฟอร์มนี้ทั้งหมดฝากทุกท่านติดตามกันด้วยค่ะ
นี่ ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ต่ายมากๆครับ